ราชาหอย
ราชาหอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่
ไหนวันนี้มีอะไรมาให้พวกเราชิมบ้าง
ชิมเลยไหมชิมเลยไหมชิมไหม
เอาแนะนำ
มา
แนะนำก่อน
ก่อนแนะนำ
แนะนำ
แนะนำก่อน
ก่อน
ก่อนโอเคโอเค ตรงนี้จะไปที่หอยสามรสนะ ตัวนี้จะเป็นหอยทับทิมสามรส
หอยทับทิมค่ะ
หอยลายสามรส
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นหอยหลอดสามรส
โอเค
ที่เด็ดของร้านเราดีกว่า
แนะนำราคาไหม ที่เด็ดของร้านเราเหรอชิมไป
หรือที่เด็ดอยู่ที่เรา
ที่เด็ดอยู่แล้ว
อุ้ย
หอยยิ่งเด็ดอาชิมหอยก่อน
ชิม
อันนี้จะเป็นพระเอกของร้านนะหอยหลอดสามรส
ทำไมพี่เลือกขายหอยคะ
เพราะว่าหอยเนี่ยมันเป็นอาหารประจำบ้านอยู่แล้ว ไอโอดีนสูงใช่ไหมเรื่องที่สองคือเราชอบหอยอยู่แล้ว
ไอโอดีนนะคะ
ทำในสิ่งที่เราชอบ
รู้เรื่อง
มา
เป็นคนชอบหอย
อันนี้ชิม หอย
หอยหลอด
หอยหลอดโอเค
หลอดเนี่ยแอบ
หอยหลอดอร่อย
ชน
ชนจ้า
ชนบาฟ
อุ้ย
อุ้ยเครื่องดื่ม
ไม่เคยกินหอยหลอดรสชาตินี้เลยปกติจะเอาไปผัดฉ่าผัดอะไรอย่างเงี้ย
จริง ใช่การทำของพี่นี่คือเราหอยที่ตากแห้งเรียบร้อยใช่ไหมเราดูที่สีให้สีออกส้มๆเทใส่กระด้งใช่ไหมให้มันสะเด็ดน้ำมัน
ค่ะ
ประมาณ15 นาทีเตรียมคลุก
ใช่
คือต้องบอกว่าไม่คาวจริงอัน
วิธีทำ
เจ้าของเขาเลย
นี้ไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็เป็นรสชาติแบบว่าจัดจ้านแบบหวานๆเนาะเผ็ดนำนิดนึงแล้วก็
ใช่ ความจัดจ้านได้อันนี้จะเป็นหอยลายอันนี้คือนี่นางเอกของเราก็คือหอยทับทิมกับหอยลายสามรส
โอเค นางเอกขอหยิบ
เป็นของฝาก
ใช
เป็นของฝาก่ได้ไปต่างประเทศได้ลูกค้าต่างประเทศเราเยอะนะที่ชอบ
ได้
เนี่ยเรากิน
หอยไม่ใช่พี่แจ็คชอบหอยอย่างเดียวต่างประเทศก็ชอบ
ก็อร่อยขนาดนี้จะไม่ชอบได้ยังไงพี่แจ๊ค
ตายพี่แจ็คจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วอร่อยแบบนี้
เห็นไหมล่ะ
ดีจังอันนี้ก็ดี
ใช่ตัวนี้จะเป็นหอยทับทิมใช่รสชาติเดียวกัน
เมื่อกี้เคยกินหอยทับทิม
รู้สึกว่าชอบน้ำปรุงของทางด้านร้านพี่แจ็คมากเพราะว่ามันมีความกลมกล่อม
น้ำปรุงยาก
คืออยากเอาไปกินกับข้าวต้ม
ได้หมดกินเปล่ากินเล่นถ้าดูทีวีนี่หมดกิโลหนึ่ง
กินข้าวต้มกุ้ยเนาะ กินกับเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นคุณผู้ชม
เชิญ
ดี
อร่อยไหม
อร่อย
แต่ที่หนูอยากลองสุดต้องเป็นหมึกกระตอยเพราะเขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่นะคุณผู้ชม
หมึกกระตอยแป๊บหนึ่ง อย่างนี้นะจิ้มเลยนะจิ้มเลยนะจัดจ้านนะ
ที่เด็ดจ้า
จิ้มแบบจุ่มๆอ่ะยายอ้อนก่อนเลย
ช่ำๆ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งตัว
ว้า
ก็กินกันสดๆอย่างนี้ไปเลย
ว
เรากินกันสดๆเพราะว่าพี่ล้างสะอาดล้างสะอาดเข้าเตาต้มการปรุงรสเราไว้ในตู้เย็น
คุณผู้ชมคะ
นี่นะ
กระเทียมพริกแบบจัดเต็มมาก
เต็มๆ
น้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่แจ็คแซ่บมาก
แซ่บมาก
แซ่บมาก
เผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มแบบกำลังดีกลมกล่อมสามรส
สามรสเลยใช่
ค่ะ
จัดจ้านสุดๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เราทำวันต่อวันเลยปะคะ
จัดจ้าน วันต่อวันค่ะเพราะเราขายวันต่อวันหมด
ทำได้ดีนะ
เดี๋ยวดูหมึกกรอบสามรสรู้เรื่อง
มีหมึกกรอบอีก
อันนี้คือแบบว่าที่สุดของแบบขนมกินเล่นของไข่เลยกินแบบตอนเพลินๆดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
ที่สุด ไม่ต้องดู
ขอบคุณค่ะขอแอบดม
ร้านนี้จะอร่อย
วิกลิ่นดีมาก
กลิ่นดีมาก
อ่ะ
ได้เลย
มันชิ้นใหญ่อะขออภัยด้วยนะคะ
ขอชิมก่อนเลย
เอาเลย
กรุบกรุบกรอบกรอบชัดๆ
กรอบ เยี่ยม
หนูว่าที่เด็ดของร้านพี่นะมันคือเรื่องของน้ำปรุงมันมีความแบบกลมกล่อม
ปรุงแล้วก็การขายหมึกกระตอยถ้าน้ำจิ้มไปไม่ถึงจบ
ทีเด็ด
ใช่ที่ไหนก็มีหมึกกระตอยแต่ว่าต้นทางเราประจวบคีรีขันธ์มาร้านพี่ชิมปุ๊บโดนเสียตังค์เสียตังค์
โดนตกแน่คุณผู้ชมต้องแวะมานะคะสำหรับร้านนี้ค่ะราชาหอยอ้อนกับไข่กินแล้ว
ใช่ จ้ะ
confirm เลยว่าร้านนี้
อร่อย
อร่อยม
อร่อย
มา
าก
มาก
ก
เกิดมาตลาดน้ำดอนหวายอย่าลืมร้านราชาหอยนะคะ รับรองอร่อย ร้านจะเปิดทุกวันจ้ะ เริ่มตั้งแต่เวลา8โมงเช้าถึง5โมงครึ่งโทร 0886423064
นี่ขอบคุณพี่แจ็คนะ
ขอบคุณนะค
จ้าไม่
คะสำหรับวั
ะ
เป็นไรจ้าขอบคุณค่ะ
นนี้ ราชาหอยทีเด็ดของจริง
อืม